Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง กันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นภาค สอง แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นภาคตอนหลังนะครับ ก็ ต่อจากภาคที่สู้กับ เสาหลักเสียงนะท่านผู้ชมนะเสาหลักเสียงนี่ไปสู้กับพวกดาคินะท่านผู้ชมเออในภาคอะไรนะเริงระบำอะไรอ่าอันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ภาคช่างตีเหล็กนะท่านผู้ชมนะจนถึงล่าสุดสู้กับมุซันเลยก็จะเป็นแบบ เสาหลักจะออกมาครบทุกตัวแล้วนะครับในภาคนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ก็ค่ายผู้พัฒนาเป็นเซกานะเปิดให้ ซื้อนะครับบนทั้ง Nintendo Switch นะครับ พี เอส สี่ พี เอส ห้า แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะท่านผู้ชม Xbox ด้วยนะท่านผู้ชมนะราคาตัวเกมก็ประมาณ สองพัน สำหรับ Nintendo Switch สามารถเล่นได้บน Nintendo Switch หนึ่ง แล้วก็ Nintendo Switch สอง แล้วก็ Nintendo Switch Lite นะคลิปนี้จะทำมาเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับในการซื้อนะเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าซื้อเกมนี้มาเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง โอ แอล อี ดี Lite นะฮะแล้วก็ Nintendo Switch สอง เลยนะครับอันนี้พี่ก็จะมาเล่นบน Nintendo Switch สอง นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับถูกอัปเกรดเยอะมากนะท่านผู้ชมนะไปดูคลิปรีวิวจัดเต็มได้นะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็อันนี้ผมซื้อแบบเช่ารหัสมานะรหัสก็ประมาณอ่าสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ผมทิ้งลิงก์เช่าไว้ให้นะครับสำหรับใครแบบว่างบน้อยก็ไปซื้อแบบเช่าก็ได้สำหรับใครที่งบเยอะก็ไปซื้อแบบแผ่นก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมอ่ะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอืมก็ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันซิว่ามันมีภาษาอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตในการเล่นไหมอันนี้แบบเช่าผมไม่จำเป็นต้องต่ออยู่แล้วผมไม่เล่นออนไลน์นะครับ ภาษานะครับก็มีแค่ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นภาษาเสียงนะเป็น voice นะท่านผู้ชมญี่ปุ่นนะครับกับ ภาษาอังกฤษนะครับแค่นั้นแหละปรับกราฟิกไม่ได้นะท่านผู้ชมนะอืมแล้วเกมนี้รันได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับจะมีให้เล่นแบบแนว story นะครับแล้วก็แนวแบบว่า เอ่ออะไรนะ อ่า วี เอส Mode นะแต่ผมจะไปเล่น story ให้ดูนะครับอืมแล้วก็เล่น วี เอส Mode ด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเริ่มที่อ่าเริงระบำก่อนตรงนี้นะครับมันเป็นการเล่นทวนเฉยๆนะท่านผู้ชมนะ โหลดไวนะถ้าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch สอง โหลดไวมากนะครับอ่าตัวเกมรันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับกราฟิกเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะฮะอืม นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
蝶屋敷だ。
cutscene cutscene ก็รันได้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ
善逸と伊之助は戻ってきたのか。
เอฟ พีเอสนะ นี่มีให้ดูด้วยนะครับ ไม่มีภาคไม่มีภาษาไทยนะไม่มี mod ไทยต้องไปหาลงกันเอาแต่ว่าใน Nintendo มันลงไม่ได้อยู่แล้วต้องต้อง mod หรือว่าแปลงเครื่องเอาแต่มัน <laughs> อันนั้นก็เป็นแบบนิสัยไม่ดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคมา
はい。
อันนี้ก่อนที่เราจะไปนะครับมันทวนนะก่อนที่จะไปเสาหลักเสียงไอ้ก่อนที่จะไปอ่าเล่น ภาคลึงลำบำนะท่านผู้ชมนะ ใช่ไหม Entertainment อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ ย่านเลยย่านอะไรสักอย่างนี่แหละ
どんなところな
กดแซด อาร์ เพื่อดมกลิ่นมันจะเหมือนภาคแรกนะครับ นี่เห็นไหมกราฟิกนะครับพอมาอยู่บน Nintendo Switch สองเนี่ยไม่แย่นะท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่ได้ชัดมากนะครับอืมต้องพูดอย่างนี้ ไม่แย่ไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าก็ไม่แย่กว่า Nintendo
任務だ。
อ่า Nintendo หนึ่ง แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
潜んでいる鬼も相当の強さのはず。気を引き締めて。
เช็ค นี่อันนี้จะเป็นแบบเนื้อเรื่องนะ รันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้ามัน for Nintendo Switch สอง นี่รันได้แน่นอน หกสิบ เอฟ พี เอส นะ เห็นบอกว่า เอฟ ซี ยี่สิบหก เขาจะแบบมีให้รัน หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่ คุยก่อน มันให้เราไปไหนวะ โอเค อันนี้เป็นแนวแนวเนื้อเรื่องนะ
家主さんのところへ行こう。
นี่เดินสำรวจนะครับ มันจะเป็นแบบแนว ที พี เอส เลยนะ โอเค
お、お願い。
เหมือนมาหา อ่า เบาะแสสักหน่อย
任せてください。妹さんを探そう。
เดินกลับไปฮะ โอเค อะไรวะ คุย
あの。
อาโนกุมาตนาไซอยู่ เราต้องตามหากลิ่นปีศาจนะท่านผู้ชมนะ โอเค นี่ไม่ใช่ปีศาจกลิ่นแบบนี้
実は、あの、わかりました。
นี่ภาคเริ่มภาคลึงระบำนะอันนี้ โอเค เวลี่กูด ดมกลิ่น ดมกลิ่น ต้องไปสำรวจทุกคนนะฮะ สนาแท็ก เฮ้ย นี่มีกลิ่น
うん。あの、うん。
มีกลิ่น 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 เดินไปฮะ เช็ค เช็คให้หมดนะครับแถวนี้
よし。
มีกลิ่นนะเราอ่ะ ไอ้แดงๆเมื่อกี้มีกลิ่นมันน่าจะไปมีอะไรกับไอ้พวกแบบ ปีศาจนะ
あの、うん。
เอกลับมาครับ คุย อ๋อกูมีแต่หนังสืออยู่
うん。あの、えー、実は、
มาหาเบาะแสนะครับ
うん。がん。
หย่อมบะดิ มีหนังสือสองเล่มมาเก็บให้หมดครับ อู้กูมีแต่หนังสืออยู่ ไหนจ๊ะ ฝั่งนี้เหรอ
あの、実は、えー、あの、よし。
อ้าว ดีลได้ ดีลได้ ดีลรับ ดีลรับ ไป มานะครับ หาเบาะแสได้แล้ว มาหาเสาหลักเสียงก่อน ภาคแรกอะมันไม่ยอมให้เล่นเนื้อเรื่องนะ ภาคเสาหลักเสียง แล้วมันมาขายเป็นภาคสองเอานะครับผมสันดานหมามากนะครับเกม เซกามึงมีเนี่ย <laughs> กะเอาคุ้มอ่ะ อ่า นี่เป็นในส่วนของอะไรเอ่ย อ๋อ ฝึกวิชาเหรอ โอเค อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับท่านผู้ชมนะเนื้อเรื่อง มีคนบอกทำไมไม่ต่อด็อกนะครับพี่ อ่า อันนี้มันเป็นแบบแนว handheld นะ ทำคลิปแบบแนว handheld
あの、うん。はい。
I'm ready ไอสองคนนี้ล่วงมาแล้ว มีแต่ทันชิโร่เนี่ยแหละที่แบบ ได้เรื่องได้ราวสุดนะท่านผู้ชม ในหมู่พ้องเพื่อนนะฮะ อ่า นี่ก็เป็นแบบเนื้อเรื่องนะฮะ นี่ skip ก่อน ผมพยายามจะเล่นให้ไวนะครับ นี่แต่งตัวมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอ อันนี้เราอันนั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น ไปเล่นในส่วนของ พี วี พี นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วน พี วี พี กัน นี่ Entertainment Complex ไป เป็น วี เอส Mode นะครับ ตรงนี้ ปะทะ ซี พี ยู Come on bro มาเลยจ้า นี่เรามาเล่น อ่า ไอ้มันจะมีเสาหลักหมอกกันนี่ไหมตัวละครบางตัวมันยังล็อกอยู่ เราต้องไปเล่นปลดเอานะท่านผู้ชมนะ กับซื้อนะครับ นี่ โอ้ มีชุดได้ด้วย มีชุดหนึ่งชุดสองเลยเหรอวะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราเล่นมิสุริกันนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยแล้วก็โตกิโท
行こうか。
อันนี้เราจะให้อสูรเล่นเจอกับอสูร อากาเซ
戦いの時だ。
ไป ลุย เลือกด้านมาเลยจ้า ลุยฮะ เย้ หวานเจี๊ยบ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อื้อ ขายชิน กดไวอย่างเดียวคนดู นี่ เอาสิ อื้อ สวย อื้อ อันนี้กด X อย่างเดียวนะคนดูนะ กด X อย่างเดียว แล้วกด อ่า R กับ X โอเค สวย R กับ E อุ้ย
好きにはさせない。
R กับ E นี่ อุ้ย R กับ E เอ้า มันต้องใกล้กว่านี้เหรอ อุ้ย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 โดนต่อย เออ นี่ X อันนี้กด X อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ อือ อันตีครับ นี่เรียบร้อย หวานเจี๊ยบครับ นี่ปราณอะไรปราณความรักเหรอ
揺らめく連城。
เชโด ปราณความรักกูเพิ่งเคยเห็น เรียบร้อย
やります。
สลับตัวครับรอบนี้ เป็นมูอิจิโร่ทูกิโตเปิดปานได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อย่านี่เป็นไงนะ ฟันอย่างเดียว ติดครับสวย นี่เออโคตรโหด สวย เออ กด R กับ Y นะเมื่อกี้นี้แล้วก็กด X มี X อยู่ สวยสวยสวยโอ้โห โห นี่ เออ สวยอันติ อ้าวโอ้ยกดวืดอันติวืดคนดู เรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะ หวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง นะท่านผู้ชมนะอืมก็ไปจัดกันได้นะครับท่านผู้ชมนะผมทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ทั้งตัวแผ่นนะครับแบบทั้งเช่าแล้วซื้อแบบแผ่นนะท่านผู้ชมนะเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่งและสองรันได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส ไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมอืมก็ ไปจัดกันได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมนะไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า